มาต่อในส่วนของ ดีแม็กคันนี้นะผมนี่สวยมากตัวนี้ก็ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6-7,000 บาทเท่านั้นนะผมตัวนี้ลงล้อแม็กวิลนะครับ นี่ตัวนี้ปี 2018 นะครับราคา 399,000 บาทนะครับ ตัวนี้สวยมากเดิมๆทั้งคันนะครับสำหรับตัวนี้ในส่วนของตัวนี้นะผมตัวนี้โฉมหน้าหมูป่าปี 2021 นะครับผมราคาเพียง 398,000 บาทปี 21 นะผมไม่ 30,000 บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้โฉมหน้าหมูป่าครับผมได้รถปีใหม่ไม่หลักหมื่น สวยมากนะผมและผ่อนสบายกระเป๋ามากนะผมสำหรับช่วงนี้นะผมลูกค้า คนไหนที่ออกรถช่วงนี้นะผม ดีมากนะผมลูกค้าที่ออกรถช่วงนี้ เป็นบุญมากนะผมตอนนี้รถ ราคาหั่นราคามากนะผมลดราคาลดสนั่นต้อนรับปีมังกรทองกันเลยทีเดียวนะผมนี่ตัวนี้ราคา 429,000 บาท ลูกค้าที่ประวัติดีฟรีดาวได้ด้วยนะผมเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับผมสามารถออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะครับ นี่ ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางถนนนะผมนี่ ร้านของเราอยู่ที่สี่แยกตาปานสุราษฎร์ธานีนะผมอยู่ติดถนนเลยอยู่ติดสี่แยกเลยนะครับ แล้วก็มีทั้งหมด4สาขานะผมบุรีรัมย์กรุงเทพแล้วก็สุราษฎร์2สาขานะผมนี่ เป็น Fortuner ก็มีนะครับสำหรับ Fortuner หรือว่าจะเป็นรถเข้ามาใหม่คันหนึ่งจะเป็น Mu X นะผมนี่ราคา 700,000 กว่านะครับสำหรับตัวนี้ นี่หรือว่าจะเป็นรถตู้คอมพิวเตอร์นะผม ก็มีนะผมนี่ราคาเริ่มต้นเพียง 370,000ราคารถตู้นะผมราคาอยู่ที่ 698,000 บาทนะผมมีตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปี 2022 กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถตู้คอมพิวเตอร์นะครับ ก็ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์นะผมก็จะมีรถตู้เวนจูรี่ให้ด้วยนะผมก็มีเยอะมากมายนะครับ หรือว่าลูกค้าคนไหนนะครับมองหาเป็นอันติดนะผมนี่เรียงหน้ากระดานเลยนะครับ หรือว่า Honda Civic นะครับตัวนี้ปี 2018 เครื่อง 1.8e ราคา 509,000 บาท นี่ มีทุกรุ่นให้ลูกค้าเลือกชมเลยนะครับ รถของเราเยอะมากนะผมหรือว่าจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมก็รวมรถเก๋งนะครับ นี่รวม หรือว่าลูกค้าอยากได้เป็นตอนเดียวตู้ทึบตอนเดียวตู้แห้งตอนเดียวตู้เย็นนะครับตอนเดียวโฟวิน ตอนเดียวคอกพอลอยนะครับร้านของเราก็มีให้นะครับครบจบในที่เดียวนะครับสำหรับเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่มีรถเยอะมากนะครับ ก็เข้ามาเลือกชมได้นะครับผมกับน้องกาฟิวนะผมเคยที่สนใจนะผมก็ติดต่อทางเบอร์ 0657400689 นะครับ 0657400689 นะครับน้องกาฟิวเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่หรือว่า D-Max ตัวนี้โอ้โห D-Max ตัวนี้ผมเดินเวียนหลายรอบแล้วชอบมากนะครับตัวนี้ปี 2021 ราคาเพียง 469,000 บาทผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 บาทเท่านั้นนะครับ 7-8,000 บาทนะครับลูกค้ามีประวัติดีฟรีดาวน์ขับฟรี 90 วันดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.79% เท่านั้นนะครับ นี่สีขาวสวยมากนะครับผม นี่หรือว่า โทน dark นิดหนึ่งสีดำนะครับ ราคาเพียง 398,000 บาทปี 2018 ไม่ 60,000 กว่ารถรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมไม่ไทย 100% ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6-7,000 บาทเท่านั้นนะครับ สวยมากนะผมสำหรับ D-Max นะผมหรือว่า Fortuner นะครับ Fortuner ที่บริษัทเราก็มีนะครับผมหรือว่า Mu X รถตู้ต่างๆนะครับ นี่ Mu X นะผมตัวนี้ Mu X รถเข้ามา 2 วันได้นะครับวันนี้รถเพิ่งเข้ามาจากสาขากรุงเทพนะผมนี่เดี๋ยวให้ดูป้ายนิดนึงนะครับ นี่ ป้ายกรุงเทพอยู่เลยนะครับ รถเป็นรถกรุงเทพนะครับ โอ้สวยมากนะผมตัวนี้โครเมียมลากยาวแบบนี้เลยนะผมพร้อมที่จับแบบนี้นะผมนี่โครเมียมนะครับ ด้านหลังนะครับ คุณแต่งตรงนี้ด้วยนะครับผม MU-X สวยมากมาในส่วนของกล้องมองหลังด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะผมจองเพียง 888 บาทช่วยผ่อนให้ 5 เดือนนะครับแต่น้ำมันเครื่องให้ฟรี 3 ครั้ง 30,000 กิโลนะครับผมดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.9 มีประวัติดีฟรีดาวน์ขับฟรี 90 วันนะครับผมใครที่สนใจนะครับต่อทางเบอร์ 065-740-0689 นะครับ 065-740-0689 นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยสวยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย